สบายดีสุขุสุคน ตอนนี้ก็ประมาณ5โมงกับ16นาทีพี่น้องวันนี้ก็พากันมาย่างเล่นกับลูกกับหลาน
สบายดี สบายดี
อ้าวคือบ่หันข้างมาคือหันข้างใส่
สบายดีสบายด
ป้าฮู้แล้วสบายดี
ี
อาสิอันหลานเพิ่นสิพาย่างเลาะเบิ่งอันบ่อนเพิ่นตากมันทุกคน
ไป let's go ไปเลย
มาไปกันเลย
นี่ มันอยู่หุ่นก็มีเลย
แต่ว่ามันเขาเจ้าทุกคนพามาเลาะเบิ่งมันก็แม่นมันในเฮือนเฮาได้มันเขาเจ้า เลาะไปทางนั้นแหละเหยียบบ่ได้เหยียบได้อยู่แล้ววะ
เฮ้ยต้องควร
แต่บ่ฮู้ว่าจะขายโลเท่าใดบ่ได้เว้าสู่ฟังทุกคนเอ้ยต้องฮู้โลฮู้เลเฮาเว้าสู่ฟังเนาะ
บาท
แต่ว่าเขาเจ้าก็ขายมานนะทุกคนเพิ่นมานอยู่ได้พอได้เงินใช้เงินพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเพิ่นขายดีดี ขายดีขายมาน อันของยายแต๋วน่ะขายเบิดแล้วพู้ทางบ่อน ทางพู้นแหละ ขายเบิดแล้วทางนั้นน่ะบ่อนไก่หั้นแหละ ตอนแรกนาตาลีว่าอัน สิทำกับข้าว <coughs> ทำกับข้าวหุงอันหุงกำลังหุงข้าวอยู่ หุงข้าวแล้วก็สิผัด หยังผัดไข่ทำกับข้าวหั้นแหละผัดไข่ใส่หมากบวบ เพราะว่าทุกคนไปหุงข้าวบ่ไฟช็อต จะมาควนกุ้มๆจักมื้อแลงสิเปิดไฟได้หรือบ่ก็บ่รู้ ใครแต่ว่านาตาลียังบ่ได้หนีออกจากเรือนทุกคนอยู่ในยังปัดกวาดบ้านกวาดเรือนนั่นแหละ ก็แปลกอยู่ว่าควันหยังอันมันดังตับตับมันดังตบแตบตบแตบตบแตบหั้นนะมันดังในบ่อนปลั๊กไฟนั่นแหละ ผัดมันหั้นบ่มีอันอะหยัง ไฟน่ะเรามาอยู่เรือนเขาเจ้าเนาะมันบ่มีอะหยังมันบ่มีแนวอันนั้นแนวตัดนะทุกคน ก็แม่นไหม้ก็ส่ำสิไหม้ส่ำสิช็อต ให้เท่าบ่ได้หนีปะ อ่ะเขาเจ้าสิบ่ฮ้ายบ่สู้เหยียบขโมยเหยียบมันเขาเจ้านะ ออกมาเพราะว่า มันสิมุ่นนะหั่น อันมันน่ะก็เป็นราคาทุกคนแต่ว่าลืมถามมาก่อนมาถ่ายนะลืมถามยายแต๋วซะละพูนขายไปแล้วนั่น หากแต่ก็เป็นเงินเป็นคำเป็นเงินเป็นทองเงินมานมานเงินมานคำเขาเจ้าว่า เพิ่นก็บ่ได้เอาคนผ่านนะพี่น้องเพิ่นเอาจักรปั่น จักรปั่นจักรผ่าน อันนี้เจ้าหนึ่งทุกคนอันตัวนู้นเจ้าหนึ่งได้เพิ่นก็ขายดีอยู่ เพิ่นเฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องเป็นห้องไว้ขายดีอยู่เด้อเฮ้ย ตอนนี้ก็ เริ่มค่ำแล้วเฮ้ยเริ่มค่ำเริ่มตะเว็นตกดินแล้ว <coughs> บรรยากาศกะ ใบไม้ก็มันบ่ค่อยเขียวทุกคน เพราะมันอยู่เดิ่น อันอยู่อันเดิ่นอันนี้แหละ มันแห้ง มันลมเนาะ ลมพัดลมเป่าก็หล่นไปจนเบิด เพราะฤดูนี้ฤดูใบไม้หล่น ยังบ่ป่งยังบ่เขียวเลย หญ้าก็ตายแดดเนาะ ทุกคน มันแดดมันฮ้อน ฮ้อน ทั้งฮ้อน ฮ้อนแหน่ทั้งหนาวปนกันเนาะ มาช่วงนี้มันอากาศหนาว ทั้งหนาวทั้งฮ้อน ก็อยู่เดิ่นโรงเรียนบ้านนาตาลีพี่น้อง โรงเรียนประถม แต่กี้แต่ก่อนน่ะเป็น ม.นะเฮ้ย <laughs> เป็น ม.1 ฮอด ม.3 นาตาลีภาวะสิสอนให้ฟังทุกคน ความปึกความหนา พ่อบัดเป็นครูบา พ่อน่ะเป็นอัน ผอ. คุณพ่อเป็น ผอ. เป็นหัวหน้าว่าซั่นซะ ก็เลยมาดึงลูกน่ะขึ้น อ่ะ ไป อิหยัง โอ้ย มาลากลูกขึ้น จักได้บ่ได้ ดึงขึ้น ถูขึ้นเนาะเฮ้ย กะตกกอตามตายว่าซั่นซะ บ่จักหน้าจักหลัง ขึ้นไปจนเว้าความปึกความโง่ให้นาง ให้ฟัง ฮอด ป.5 ยังบ่จักหยังทุกคน อาชีซะ บาดนี้มาขึ้น ม. ก็ใหญ่เทอะใหญ่เทิง ใหญ่ ใหญ่เลยเฮ้ย ใหญ่เลย เพราะรุ่นนั้น รุ่นนาตาลีมีแต่ผู้ใหญ่ๆ ได้เข้าโรงเรียนนะ ใหญ่เทอะใหญ่เทิง ขึ้น ม. กะปูปูปาปานั่นละ บาดนี้เลย ฮอด ม.3 แล้วเฮ้ย ไปนะก็ได้ ฮอด ม.3 ก็พอปูปูปาปาเนี่ย แต่ว่าบวกลบคูณหารน่ะบ่ได้ หากแต่ว่ามัน หากแต่เป็นแบบว่า อันที่ว่าเล่าน่ะได้อยู่ ที่ว่าเล่าแบบหยัง แบบเป็นตัวหนังสือน่ะเล่าได้อยู่ แบบว่า แบบว่าอันหยัง เฮาเว้าบ่เป็นเนาะ อันวิชาเล่าน่ะได้ว่าซั่นซะ เว้าบ่เป็น หากเป็นบวกลบคูณหาร เอาลงไปมืดตึ๊บ ฮอด ม.3 น่ะออกทุกคน ออกละบาดนี้น่ะ พ่อน่ะส่งเข้าในเมืองเฮ้ย พ่อกับแม่น่ะส่งให้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพราะว่าใหญ่เทอะใหญ่เทิน ให้ไป ให้เขาในเมืองในนา เข้าไปผะวา ไปนอนในหอพักเฮ้ย รวม นอนรวม กินรวม ช่วงนั้น ข้าวก็กิน กินในหอพัก ในห้องในหอ จะมาแกงอันเขียดน้อย ใส่หมากเล่น ใส่ข้าวพุย เฮ้ย ใส่ถังใหญ่ๆ นั่นแหละ อันแนวจองแนวอันคนมันก็เป็นเสียมล้วน เสียมส่วน เสียมหลัวหั้นนะ คนหม้อ ไม้กระด้างสวยข้าวเป็นไม้พาย พายเฮือ อู้ย ข้าวก็ข้าวแข็งๆ ช่วงนั้น ช่วงน่ะ ช่วงบุกเบิก เฮ้ย ข้าวก็ข้าวแข็ง บาดนี้กินข้าวก็เลียนแถวกันนะ เฮ้ย เลียนแถวกัน นางจะมาคิดฮอดบ้านว่ายามมื้อแลงตะเว็นตกดินซี้นะ คิดค้อยคิดเงี่ยงคิดฮอดแม่ คิดฮอดบ้านคิดฮอดเฮือน เฮ้ย ความทุกข์ความยาก บาดนี้ข้าวก็มาปั้นให้กินนะ ปั้นส่ำกำปั้นนี่แหละ ส่ำกำปั้นเฮานี่แหละ ปั้น ปั้นก็แม่นว่าสิดีใส่มือเด้อเฮ้ย โยนให้ ไผฮับทันก็ทัน ฮับบ่ทันก็คือบ่ได้กินว่าซั่นซะ นางสาลีก็ฮับทันก็ได้กินนำหมู่อยู่ได๋ หากแต่ว่าข้าวน่ะแข็ง อันเขียดน้อยน่ะก็บ่เห็นดอกเฮ้ย แกงน่ะมีแต่ต่อนผักบุ้งกับต่อนน้ำมันหมู ฟูอ่างลางอยู่ โอ้ย ว่ามาก็โพดโพเมื่อเด้ ยามมื้อแลงบัดผีหลอกนอนน่ะก็ได้ โอ้ย นอนในห้องในหอน่ะก็ได้ นอน พะนอนในเตียงสองชั้น เฮ้ย นางสาลีผัดถืกชั้นลุ่ม ชั้นเทิงนางบ่ขึ้น ย้านตก อ่ะ ลุก ลุก มันสิ อ้าย ลมยามมื้อแลง อาจจะฮ้อก็มันหันใจบ่ออก เพราะฉะนั้นแล้วเว้าให้เพิ่นฟัง อันมันน่ะก็เป็นระคมราคาอยู่ ตอนมาถ่าย ตอนมาสิมาผัดลืมถามยายแต๋วซะว่าราคาเท่าใด โลเท่าใดก็ลืมถามซะ ขอโทษขออภัยเด้อ ลืมเว้าลืมบอก ลืมถามยายแต๋ว ก็ขายดี เป็นราคาดีอยู่ได๋หั้นน่ะ ผู้ อันน่ะจุ่มน่ะก็ยังบ่ได้ผานในฮ่มไม้นะ ผู้ เบิ่งมาจุ่มนี่มีสามเจ้าเด้อเฮ้ย ของยายแต๋วแล้วไปแล้ว หั้นน่ะ เจ้านะ หาก็เอามาได้ เพิ่นก็สิปั้นแต่ดึก ปั้นแต่ตี 4 ตี 5 พู้นแหละ บ้านเฮาก็ 4 โมง 5 โมงพู้นน่ะ ซั่นซะเนาะ ว่าจั่งซั้น ปั้น ปิ้นหน้าใส่ตะเว็น เพิ่นปั้น สิได้เครื่องมันก็ได้ เฮ้ย สิให้เบิ่งเครื่องปั้นเพิ่น หัก มันหักผานบ่ใหญ่คือพี่น้องทางไทยเนาะ หัวมันน้อย ขนาดจุ่มหนึ่งยังบ่ได้พันได้น่ะ แต่กี้แต่ก่อนนะ ตอนนี้เคยไปผานมันอยู่อำเภอชาวนามานเนาะ เพิ่นไปนำเขาเจ้า หัวมันน่ะบักใหญ่ทุกคน ใหญ่ส่ำพวกอันนี้แหละ หัวมันน่ะ เพิ่นใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเนาะ มันส่ำนี้แหละ อันพันนำเพิ่นน่ะ พันมันน่ะ ไปนำเขาเจ้า คันตอนนั้นผัดราคาค่าแฮงยังบ่ได้แฮง ยังบ่แพงเฮ้ย มื้อหนึ่ง 20 บาทเฮ้อ ก็ไปเป็นเดือนพุ้นนะ ไปเป็นเดือน ไปอยู่นำเขาเจ้า ไปอยู่นำพี่น้องห่างๆ ไปอยู่นำพ่อเสี่ยว พ่อเสี่ยวของพ่อใหญ่หั้นนะ ไปอยู่นำเพิ่น อยู่แถวแปลง 1 แปลง 2 แปลง 3 คือไปอยู่แต่ห้วยแมงพุ้นแหละ เจ้าของคะแนนมาหามาถ่ายมัน เขาเจ้า ข้อยบ่ได้เอาดอก ข้อยมาถ่ายซื่อๆ เฮ้ย มากินลมชมวิวซื่อๆ ผักม่วงก็ดกดก จุกูจุคน มีผลดี ผล คือผลคือสิดีเนาะมื้อนี้เนาะ ผลดอกม่วงก็อุ้ยหุยอยู่นะพุ้นน่ะ ถ้าคันเว้านี่คือรู้ว่าเด็กน้อยนะ ดอกม่วงก็ใหญ่ๆ อันดอกม่วงใหญ่ ซั่นซะ เว้าบ่ถูก อันเฮือนนาตาลีนั่นนางละยอมแนวเดียวทุกคน มันอยู่ใกล้ป่าช้านะ อยู่บ่หลักยูนิเทล หลักอันนั้น หลักโทรศัพท์บ้านเฮาเอิ้นหลักยูนิเทล อยู่ตรงนั้นแหละ เวลาอันนั้นเอาคนมาเฮ็ดทางนั้นล่ะ ควันอุกอยู่ นางบ่มัก ควันอ้าวเลย นาตาลีน่ะปบเติบปบเติน ดอกม่วงทุกคน ปีนี้หมากม่วงส่ำสิดกเฮ้ย
ขนาดมึงเป็นอยู่นี่
พุ้นน่ะ ว่าใส่เบิ่ง ว่าใส่เบิ่งเครื่องปั่น คือลืมให้เบิ่ง เด้เครื่องปั่นน่ะทุกคน อย่าฮ้ายกัน เพิ่นเอาสายพานใส่รถไถแล้วก็ปั่น
ไปชุดคุณ
เพิ่นใส่เบิ่ง นี่เด้ จักมันไปตัดทางใดก็บ่ฮู้ดอก มื้อนี้ก็ว่างๆ จักหน่อยทุกคน มาเว้าพื้นเว้าแผ่นสู่ฟัง เว้าพื้นเว้าหัวนัวหัวม่วน พอหอมปากหอมคอเด้อสู่ทุกคนกะ เชื่อแน่บ่เชื่อแน่ เว้าหูออกหูเด้อ ทางนั้นกะสังกะสีคุณแม่ลมพัด เพราะว่าอันคุณแม่น่ะก็สิได้ดินหลายแน่ เพราะว่าแต่กี้แต่ก่อนพ่อของแม่นะ พ่อของแม่เนาะ พ่อเฒ่าพ่อใหญ่ของนาตาลีนั่นล่ะ อันเพิ่นมาอยู่ก่อน แต่ว่าดินนานาตาลีก็ทางพุ้นแหละ ภาคทางทางพุ้นแหละ อันมาซื้อนำพวกนี้แหละ ซื้อนำพวกอันเฮือนทางนี้แหละ เพิ่นเป็นเจ้าของดินทางนี้เนาะ มาซื้อนำเขาเจ้าหั้นแหละ พ่อของแม่นาตาลีเพิ่นซื้อ เพิ่นก็มาปลูกเฮือนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ แต่เพิ่นน่ะเสียชีวิตแล้ว พ่ออันของแม่นาตาลีนะ บัดนี้คุณแม่นะ บาดนี้คุณแม่นาตาลีก็เลยมาประจำอยู่นี้ ว่าซั่นซะ เพราะว่านาตรงนี้ พ่อเพิ่นน่ะปันให้ตรงนี้ ถ้าว่าทางพุ้นน่ะปันให้ซุมมัน ทางพุ้นนาบ่อนเฮาไปหาเพิ่นน่ะเด้ นาละสาวซุมน่ะปันทางพุ้น กลุ่มหนึ่ง บ่อนเฮาไปกินข้าวกินน้ำหั้นเด้ ในลมนะเฮ้ย ผู้ อื้อหือ พัดขี้ฝุ่น เว้าพื้นสู่ฟังสู่ผู้สู่คน ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย ลางเทื่อก็เว้ายากลิ้นใหญ่กว่าปาก เว้าลงหน้าลงหลัง ขอโทษขออภัยเด้อสู่ผู้สู่คน เว้าพื้นไปเข้าโรงเรียน โรงเรียนอยู่เมืองสวรรค์ก็ยังบ่จบส่ำใด ถ้าว่าอยากฟังอีกก็มันเว้าต่อให้ฟังเรื่องมีเป็นบทเป็นบาทอยู่พี่น้องสู่ผู้สู่คน สิเว้าต่ออีกจักหน่อย บาดนี้อยู่บ่ได้เฮ้ย อันไปเข้าโรงเรียน เฮ้อ ฮอดมื้อสอบ ฮอดมื้อเสังแล้วบาดนี้ ในโรงเรียนมีแต่เฮา อันเป็นผู้ชายนะมีแต่เฮาผู้เดียว มีแต่ผู้หญิง อันบ่อนเฮาอยู่น่ะ จักหยังก็บ่เข้าใจ จักเรียนสาขาหยัง จักเรียนแบบ จักเรียนไปจั่งใดบ่ฮู้ดอก เรียนนะ ลักออกทุกคน บัดนี้ถือสาดถือหมอนถือผ้าห่มน่ะมา ผัดบังเอิญย่างไป ผัดไปพ้อเฮือนนั่นพี่น้อง เฮือนนั่น เฮือนอ้ายของแม่นี่นะ อ้ายของแม่นะ เพิ่นอยู่ในเมือง เพิ่นมีลูกเมียเพิ่นอยู่ในเมือง ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกว่าเฮือนเพิ่นอยู่ มันอยู่แต่ ก็ได้ยินแว่วๆ ว่าอยู่คุ้มนั่นหั้นนะ ภาษาไทยอยู่คุ้มนั่นหม่องนั้น ก็เลยมาแบกอันหยังเฮ้ย มาแบกสาดกับผ้าห่มนั่น สาดก็สาด สาดผือสาดต่ำแล้วห้ำๆ แล้วก็อุ้มเอากับกระเป๋ากับหยังนี่แหละ อุ้มย่างตามทางมาหยัดย่างเลาะไปบ่อน โอ้ย ขอโทษขออภัยลม ก็ไปพ้อเฮือนเพิ่นพอดีนะเฮ้ย ไปเพราะว่าหิวข้าวหิวน้ำเฮาเนาะมื้อนี้นั่น แล้วอันคนในเมืองเขาบัดประหยัดข้าวเด้อเฮ้ย ประหยัดข้าวประหยัดน้ำ เพิ่นก็นึ่งข้าวกองหนึ่ง กองหนึ่งก็บ่ใหญ่ดอก ก็ส่ำเขาไปกินในเมืองหั้นแหละ ข้าวมันก็บ่ใหญ่ปานใด ส่ำ ก็สิใหญ่กว่าไม้จักหน่อย ใหญ่กว่าจักหน่อย เพิ่นนึ่งข้าวฮ้อนๆ เต็มติ๊บ บาดนี้เพิ่นมีแจ่วมะเขือ เฮ้ย คนบ่คนหิวเนาะ คนอยู่ในหอพักมันหิว มีแจ่วมะเขือกับข้าวฮ้อนๆ มานางจะมาลาวจะเบิดเคิ่ง โอ้ย ตกใจว่าแฮงหลาย นางจะมาลาวใส่น่ะเบิดเคิ่งติ๊บ เบิดเคิ่งติ๊บ อันย้านลาวฮ้ายว่าซั่นเนาะ ไปกินข้าวเจ้าคนในเมืองนี่เขาเจ้าปัดประหยัดเด้ ลูกหลานพะลักลี่ทุกคนเว้าลูก ติดมาลักลี่ ไปกินข้าวเขาเจ้าเบิด ก็ว่าเบิด มันลงเคิ่งติ๊บทุกคน ลงเคิ่งติ๊บข้าวคือว่าหวาน หวานแซ่บหวานนัว ความแซ่บความนัว อันอยู่ในหอพักน่ะก็หิวทุกคน มาในคนข้างๆ หอพัก อันเฮือนคนข้างๆ หอพักนั่น เขาเจ้าผัดคั่วไก่ เบาๆ หน่อยค่ะ เขาเจ้าผัดคั่วไก่ทุกคน คั่วไก่มันมีโครงมันแน่ มีกระดูกมัน เขาเจ้าผัดโยน มันคนข้างๆ หอ ข้างหอนั่น โยนมา มาถือกัน น้ำบักจับข้างๆ หอพักนั่นแหละ นาตาลีจะมาขืดค้อยขืดเงี่ยง ขืดจะไปเอากันกระดูกโครงไก่น่ะมาอันคางไฟแล้วจี่กินคือสิแซ่บเด้ ความหิวทุกคน ความหิวนั่น เพราะว่าทิตย์หนึ่งพ่อก็ไปส่งข้าวเทื่อหนึ่งเนาะ ไปส่งข้าวส่งน้ำเทื่อหนึ่ง ทิตย์หนึ่งไปส่งเทื่อหนึ่ง เอาละค่ะ เอาละเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้การส่ำนี้ ค่ะว่าถืกอกถืกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนางแหน่เด้อ เว้าก็ลงหน้าลงหลัง ขอโทษขออภัย ไปแล้ว สบายดี สวัสดีจ้า สู เขาพะยาง อันออกมาลากล้องก่อน อิหยังคือมีหมาน้ำตาได้ใจขาดเท่าละบัดนี้นะ ฮะ
บักเปิ้ลเด้าอีปาเด้อ
อ่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ